สัปดาห์นี้การแข่งขันที่เข้มข้นของอีก2ทีมยังรออยู่
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเข้าไปเลยแล้วกัน
กับการตัดสินว่าผู้เข้าแข่งขันท่านนั้นจะผ่านหรือไม่ผ่านไปรอบต่อไป
อยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงาคนเดียวลำพัง
Don't wanna give my heart away to another stranger.
Hello Hello เฮ็ดอีหยังอยู่น้ออีแม่
ชีวิตเกิดมาไม่เคยต้องทำอะไรยากขนาดนี้มาก่อน
ใครจะเป็น4คนสุดท้ายของทีม ทุกวันอาทิตย์เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31